เองเจ๋งกว่าพี่อีกอ่ะเออพี่ยังไม่เจ๋งเท่าเองเลยว่ะบุ๊กอืม
เพราะถ้าไม่เข้าลูกน้องเขาก็ไม่ตามเราอยู่แล้ว
แน่นอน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 
ถ้าถ้าไม่ทำมันก็ไม่สำเร็จนะ
แน่นอน ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง สวัสดีครับ น้องบุ๊กสวัสดี นายแน่มาก
ขอบคุณครับ
โคตรเจ๋งเลยว่ะเจ๋งมากนายแน่มาก
ขอบคุณครับ
แม่งยังยิ้มตลอดเลยอ่ะโคตรเจ๋งว่ะหัวใจแม่ง
ไม่มีอะไรต้องเสียใจครับพี่
หัวใจแม่งกล้าแกร่งมาก
ครับ
พี่รอสิบเอ็ดเก่า
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มาเป็นผู้อำนวยการการสงเคราะห์ผ่านศึกพี่เอ๋เป็นรองเหล่าปืน
ครับ
คนสุรินทร์พื้นที่เก่าพี่เอ๋เขาเลยเนี่ยปืนอีสานนะเออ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 พี่มาให้กำลังใจ
ครับ
แล้วก็ ในส่วนของอปส เนาะเดี๋ยว พี่พร้อมยินดีต้อนรับน้องๆนะ
ครับ
เดี๋ยวก็ดูกองทัพบกก่อนเนาะเออเออเจ๋งว่ะ
ครับ
ไปจบไอ้นู่นเนี่ยเหรอไอ้มนุษย์กบอ่ะ
ใช่ครับครับ
โอ้โหเจ๋งว่ะเจ๋งกับพี่อีกอะ
จบแล้วก็พักที่บ้านอาทิตย์หนึ่งแล้วก็อาทิตย์หนึ่งไปอยู่ที่ทำงานครับแล้วก็
เออ เออเออ
พอครบอาทิตย์ก็ไปแนวเลยครับ
ยังไม่มีครอบครัว
ยังครับ
นะ เดี๋ยวไม่ต้อง ห่วงอะไรเยอะ นี่คุณแม่ครับ ขออนุญาต ขอภาคภูมิใจมาคุณแม่ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
แล้วภารกิจของน้องไปครั้งนี้คือภารกิจอะไร
ยึดสามห้าศูนย์คืนครับ
ยูสามศูนย์คือ อันนี้เองนำหน้าเพื่อจะให้รอสมเด็จเข้าเข้าหลักใช่ไหมหรือว่าไงหรือภารกิจของเราตัวนั้นวันนั้น
ที่แผนจริงๆคือพอพอยึดได้แล้วรอสามเอ็ดก็จะไปรับพื้นที่ต่อ
อ่า ต่อ
เหมือนเรายึดเราทำพื้นที่ปลอดภัยก่อนแล้วก็ค่อยเอารอสามเอ็ดเข้าไปวางตัว
อ่าอ่า บุ๊กบุ๊กเนี่ยโดนตั้งแต่ตอนชาร์จเข้าไปหรือว่าเข้าเคลียร์พื้นที่แล้วแล้วก็ กำลังปรับแนวแล้วก็ถึงได้ไปเหยียบ
ปากทางเลยครับเข้าไปแป๊บเดียวเพราะว่าหลังนั้นลูกน้องก็เข้าไปต่อไม่ได้แล้วครับ
อ๋อ
เพราะว่าทางปีกขวามันก็ขึ้นมาทางร่องสองสี่หนึ่งครับ
อืม
ทางซ้ายก็มีเบิร์มมีอะไรของเขาอยู่ครับ
อืม ช่องนั้นเลยที่เราเข้าที่เราจะเข้า
ใช่ครับ
แล้วมันมีช่องเดียวด้วยไหมที่ต้องเข้าช่องนั้น
ใช่ครับ
เรียกอะไรดีวะแม่งเข้าเข้าพื้นที่สังหารเลยอะ
ใช่
ประมาณนั้นไหมพี่ใช้พี่ใช้คำถูกวะ
ครับแต่ดีที่ว่าป้อมข้างหน้ามัน
เพราะมันช่องนี้เลยอะมันต้องเข้าอะเออ
ที่ว่าป้อมข้างหน้ามันมันพังไปแล้วครับ
เออเออเออ
เราตกลงใจกันว่าถ้าป้อมข้างหน้าพังก็จะเข้า
อืม
พอพังปุ๊บก็เข้าครับ
มีกำลังกายที่เข้มแข็งกำลังใจเนาะเออก็คร่าวๆคร่าวๆวันนี้
ครับ
พี่มาให้กำลังใจน้อง
ครับ
แล้วก็มาขอชื่นชมในความกล้าหาญ
ครับ
นะที่ที่ ที่เป็นผู้กับผู้นำหน่วย
ครับ
พี่เชื่อว่าลูกน้องมันมองอยู่เนาะแล้วก็ พี่น้องผู้บัญชาทุกคนมองอยู่นะ
ครับ
แล้วก็ คิดบวก คิดบวกวันนี้ สามสิบสองมันหายไปหนึ่งเหลือสามเอ็ดวะ ดีกว่าเพื่อนเรา ญาติเราที่ที่เกิดมาเขาพิการมาแย่กว่าเราอีก เนาะตาเองยังดีแล้วก็เดี๋ยวเราแม้จะของแท้มันหายเว้ยเดี๋ยวมีของเทียมไว้ขาเทียมอะไรต่างๆโรงพยาบาลทำศึกเรามีอย่างดีเนาะที่จะดูแลน้องๆต่อแล้วก็อาจจะเดินได้เร็วกว่าเดิมอีก
ครับ
<laughs> นะคิดบวกแล้วก็พี่ให้กำลังใจแล้วก็หลังจากนี้หลังจากนี้ รักษาตัวให้หายดีนะครับแล้วก็สิทธิที่กองทัพบกจะมอบให้น้องว่าไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยกองทัพบกซึ่งเรารู้ดีอยู่แล้วเราจบจบรอมา
ครับ
วันนี้เอาเรื่องเรื่องพักรักษาตัว
ครับ
นะ แต่พี่คิดว่าแค่เนี้ยสำหรับหัวใจมึงเนี่ยกูว่าแม่งเด็กๆ
ครับ
<laughs> กับความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของน้องนะ เองเจ๋งกว่าพี่อ่ะเออพี่ยังไม่เจ๋งเท่าเองเลยว่ะบุ๊กอืม
เพราะถ้าไม่เข้าลูกน้องเขาก็ไม่ตามเราอยู่แล้วครับ
แน่นอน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 
ถ้าถ้าไม่ทำมันก็ไม่สำเร็จครับ
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง เขาประทับใจน้องเลย ถ้าเราไม่นำหน้าเนาะ
ครับ
เออ แต่บุ๊กนะ ขอจับมือทีว่าแม่งเจ๋งว่ะโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> กูโคตรภูมิใจเลยว่ะ
ครับ
น้องกูแม่งเจ๋งว่ะเออ
ขอบคุณครับ
นะเจ๋งมากดูแล โอเค พักผ่อนพักผ่อนเนาะ
ขอบคุณครับ
เออนักรบจริงอ่ะแม่งเจ๋งว่ะ เออ แน่แน่มาก
อยากให้เพื่อนแบบตั้งใจทำหน้าที่ต่อไปครับ เพราะว่าวันแรกเรามีเจตนารมณ์แบบไหนก็ขอยึดมั่นไว้แบบเดิมครับ เพื่อคนที่อยู่ข้างหลังครับ ขอบคุณครับ